ทุกคนคะวันนี้พี่มาอยู่ที่ลำปางค่ะ day two เรามาเที่ยวกันอีกแล้วนะคะ อยู่ที่ วัดพระธาตุลำปางหลวงนี่ แล้วก็จะมี รถม้าไหมลำปางของจริงคือจะต้องร้อนกว่าเชียงใหม่เนี่ยเนี่ยคือความสัตย์จริง เดี๋ยวเราจะพากันเข้าไปเลย นี่มันตัวใหญ่มากนะ เนี่ยข้างล่างมันมีตรงบันไดมีหัวพญานาคแล้วก็มีแบบพญานาคแบบซ้อนอีกในระหว่างขั้นบันได กิ๊บเก๋ ก็คือเดิมที่เนี่ย ก็จะมีเจ้าเมืองลำปางใช่ไหมก็จะเป็นวัดประจำของท่านนั่นแหละ เออ คือพี่เคยมาแล้วตอนเด็กๆ นี่ นี่เห็นไหมพระธาตุมันต้องอยู่ข้างหลัง ตอนนี้คือทรายเต็มรองเท้าพี่เลยค่ะ <laughs> วัดเป็นพื้นทราย โอเค คือตอนเด็กๆมาแล้วรู้สึกว้าวมาก แต่ตอนนี้ไม่รู้ไม่รู้ทำไม ก็สวยเฉยๆ หรือว่าเพราะว่าด้วยความเป็นเด็ก เห็นอะไรมันก็จะว้าวอะ อ๋อ มันจะมีนี่ด้วย มีโบสถ์ใหม่ด้านหลังที่เป็นอันเล็กๆเห็นไหม ตอนนี้ทรายเต็มรองเท้าแล้วไม่รู้เรื่องแล้ว
แต่ถ้าคนเราได้ทุกอย่างอย่างที่คิดสิ้นชีวิตจะเอากองไว้ที่ไหนตายบ้างเสียบ้างช่างปะไรตายไปสักนิดไม่ติดตัวนะครับเช่นตอนห้าโมงเย็นวันนี้ถ้าท่านจะทำบุญท่านทำงานกับท่านอธิษฐานไปทางองค์พระธาตุเสร็จแล้วก็ปิดไว้ที่ที่ปิ้งและของท่านก็จะเป็นปัจจัยของพระป่าลอยฟ้านะครับก็ขอคุณรักษาขอเทวดาคุ้มครองนะครับคุ้มครองพระผู้ใหญ่มามองมาให้ขาดใจ
อ๋อปีวัว อืม นี่คือ
สิ่งที่ของคนที่มีค่านี้จะเป็นปัจจัยให้คุณนะครับ
อันนี้เป็นพระธิดา พระธิดาในเจ้าฟ้าชายแก้ว เจ้านครลำปาง เป็น princess หนูขออนุญาตนะคะ princess แล้วก็มีพระนอน นี่จะมีคนข้างๆ บอกว่าเป็น สมเด็จ พระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนา พระอนุชาในรัชกาลที่หนึ่ง เฮ้ยจริง นี่ อันนี้ก็คือเป็น ตัวโบสถ์ตรงกลาง แล้วพี่เข้ามาเป็น ที่สุดท้ายเพราะว่าคนมันเยอะ โห ข้างในมีพระพุทธรูปด้วยค่ะ อืม นี่มันมีจิตรกรรมอะบนบนแผ่นไม้ แผ่นไม้ที่อยู่ในวัดเนี่ย เออเหมือนเหมือนเป็นเรื่องราวใครสั่งอะไรใครอยู่ แล้วก็ออกเดินทางมีช้างออกเดินทางไป แต่แบบมันดูแบบไม่ค่อยเห็นแล้วนะ เนี่ยอย่างผืนเนี้ยคือดูไม่รู้แล้วอะ ก็มีแผ่นนี้ก็มีเรื่องราวเยอะมากเลยอะ เออ คือ เหมือน มีเฮชชี่อยู่ข้างบนใช่ไหมมีฤาษีใช่ไหมปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ เออ มีงูด้วย มีคนนั่งในบ้านคือดูไม่รู้เรื่องเลยเรื่องอะไร หรือว่าเราไม่รู้เองว่ามันคือเรื่องอะไร เนี่ย มีช้างออกช้าง มีคนข้างบนเห็นไหมมีทหารพล มีมีคนมาฟังคนตรงกลาง เออ คือดูไม่รู้เรื่องอะนี่คือเรื่องอะไร ดูแบบมันดูไม่รู้จริงๆว่ามันเป็น อะไรหรือว่าบอกคือบอกวิถีชีวิตที่นี่หรือเปล่า เพราะว่าเดิมลำปางก็มีเจ้าเมืองลำปางถูกไหมก็จะเป็นวิถีของเขาก็ได้ ก็ฝั่งนู้นก็เป็นเหมือนกัน เนี่ย แต่ก็คือถ้าไปเดินดูใกล้ๆคือดูไม่ดูไม่รู้ว่าเรื่องอะไร หรือพี่ไม่รู้เรื่อง นี่เรามาอยู่ที่ เออยูก็ลืมชื่ออะ เป็นแบบภิกษุณีอยู่ที่ลำปาง ชื่ออะไรมหาวันอะไรสักอย่างนั่นแหละ ก็คือเราจะมาถวาย เหมือนสังฆทาน เนี่ย พี่ก็แบบซื้อขนมที่เนี้ยให้ที่นี่ตลกไหมเออ พี่ก็พี่ก็ทำอะไรก็ไม่รู้ เออ อืม
ตรงไหนก็ได้ค่ะ ให้เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้าไปได้เลยค่ะ
กำลัง
ตรงนี้เขาเรียกว่าที่ทำการ อันนี้ก็จะเป็นเป็นศาลาทำวัดค่ะ
อ๋อ เป็นศาลาทำวัด
แล้วก็มีกุฏิพระ
โอ้ย น่ารัก
ภิกษุณีนะ
เหมือนแบบ สไตล์อีโบเลยอ่ะ เหมือนฮันอกก็ก็ได้ อีโบก็ได้